สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 อากาศบนโลกค่ะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะครูขอทบทวนความรู้เดิมเรื่องอากาศกันก่อนนะคะ อากาศมีความสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ โดยมนุษย์ใช้ในการหายใจ และพืชก็ใช้อากาศในการสร้างอาหาร นอกจากนี้มลพิษทางอากาศเกิดจากแก๊สบางชนิด ฝุ่นละอองต่างๆ และควัน ซึ่งมาจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์และไฟป่า และนอกจากนี้อากาศก็ยังเป็นตัวกลางของเสียงอีกด้วยนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 2 เรื่องลมนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การเกิดลม ประโยชน์และโทษของลมค่ะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะครูมีคำถามให้เด็กๆ เด็กๆคิดว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งเราจะมาหาคำตอบพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศสองบริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน โดยอากาศที่อุณหภูมิสูงจะมีความหนาแน่นและความกดอากาศต่ำ ทำให้อากาศร้อนลอยตัวขึ้นที่สูง จากนั้นอากาศเย็นก็จะพัดเข้ามาแทนที่ จึงทำให้เกิดเป็นลมขึ้นนั่นเอง ซึ่งเครื่องมือที่เขาใช้ในการวัดกระแสลม ก็จะมีศรลม ใช้วัดทิศทางของลม และแอนิมอมิเตอร์ใช้วัดความเร็วของลม ต่อไปนะคะ เราจะมาดูชนิดของลมกัน ลมที่เกิดขึ้นมีอยู่หลายชนิดขึ้นอยู่กับลักษณะการเกิดลม และช่วงเวลาในการเกิดลม เช่น ลมประจำฤดู และลมประจำเวลา ตัวอย่างชนิดของลม เช่น ลมทะเล ซึ่งลมทะเลเกิดจากบริเวณชายฝั่งหรือบนบกที่มีอุณหภูมิสูงทำให้มีความหนาแน่น และความกดอากาศที่ต่ำ จึงทำให้อากาศบริเวณบนบกหรือชายฝั่งลอยขึ้นที่สูง และอากาศบริเวณพื้นผิวทะเลที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า จึงพัดเข้ามาแทนที่ ทำให้เกิดลมที่พัดจากทะเล เข้าหาชายฝั่งหรือบนบก ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูลมบกกัน ซึ่งลมบกนั้นเกิดขึ้นในเวลาตอนกลางคืน โดยพื้นดินสามารถคายความร้อนได้ดีกว่าพื้นน้ำ ทำให้บริเวณของพื้นผิวน้ำจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า และอากาศบริเวณผิวน้ำก็จะลอยขึ้นที่สูง และอากาศบริเวณชายฝั่งหรือบนบกที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ก็จะลอยเข้ามาแทนที่ จึงทำให้เกิดลมที่พัดจากบนบกหรือชายฝั่งเข้าหาทะเลนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างของลมอีกชนิดหนึ่งก็คือลมประจำฤดูในประเทศไทย แบ่งออกเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เป็นลมที่พัดจากมหาสมุทรสู่พื้นมหาสมุทร พัดผ่านประเทศไทยในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม ซึ่งก็จะเป็นลมประจำฤดูฝน และอีกลมหนึ่งก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นลมที่พัดผ่านประเทศไทยในช่วงฤดูหนาว ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของลมกันนะคะ ลมมีประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ใช้เดินเรือ ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า และใช้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นวินเซิร์ฟ เล่นว่าว เป็นต้น ต่อไปนะคะ เราจะมาดูโทษของลมกันบ้าง หากลมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เราจะเรียกว่าพายุ อาจทำให้เกิดอันตรายและความเสียหายได้ เช่น ทำลายบ้านเรือนเสียหาย ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ และอาจเกิดน้ำท่วมเป็นต้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องของลม สำหรับเด็กๆคนไหนที่มีข้อสงสัย หรือปัญหาสามารถคอมเมนต์ปัญหาหรือข้อสงสัยใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ